ครับ สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนนะครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเที่ยวเขื่อนโนนเขวานะครับ มื้อนี้วัน พฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด ครับพี่น้องนะครับพอดีมาธุระนะครับในตัว เกษตรสมบูรณ์ก็เลยแวะมาเบิงนะครับ น้ำในเขื่อนโนนเขวากับพี่น้องนะครับ ประตูพี่น้องอ่าประตูน้ำที่พี่น้องเห็น อยู่นี่นะนะครับ เขาเอื้อนว่าประตู อ่าของชลประทานนะครับ ฝั่งซ้ายมือครับพี่น้องเนี่ยฝั่งฝั่งฝั่งซ้ายมือนะครับ นะครับฝั่งซ้ายมือนะครับ เขื่อนโนนเขวานะครับ มีขนาดความจุนะครับ สามจุดแปด ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ สามจุดแปด ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ แล้วก็ ขึ้นไปด้านบนนะจะเป็นเขื่อนห้วยกุ่มนะครับ เขื่อนห้วยห้วยกุ่มนะครับจะมีความจุอยู่ที่ ยี่สิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ แล้วก็ขึ้นไปด้านบนนะครับ ขึ้นไป ด้านบนก็จะเป็นเขื่อนจุฬาภรณ์นะครับ มีความจุอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตรตัวนี้ ตอนนี้เขื่อนจุฬาภรณ์เนี่ยนะครับ มีน้ำอยู่ หนึ่งร้อยสิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ คิดเป็น หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของความจุครับพี่น้องนะครับ ที่ฟังข่าว นะครับ ที่เพิ่นคาดการณ์เรื่องภาวะอากาศนะครับ อีก นะครับ สามปีข้างหน้านี่มันนะครับ มันสิแล้งนะพี่น้องนะครับ มันสิแล้งนะครับ เขื่อนจุฬาภรณ์ นะครับ มีความจุอยู่ที่ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็เลยบ่แน่ใจว่านะครับ นะครับสิมีน้ำให้พี่น้องเฮ็ดเฮ็ดนาปังบ่พี่น้องในเขต อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิแล้วก็อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิครับพี่น้องนะครับ ก็เลยพามาเบิ่งน้ำพี่น้องพอดีได้ยินข่าว นะครับได้ยินข่าวว่า นะครับเพิ่นเปิดนะครับคลอง ชลประทานนะพี่น้องนะครับคลองชลประทาน ที่เฮายืนอยู่นี่ฝั่งซ้ายครับพี่น้องนะครับฝั่งซ้ายแล้วก็อยู่ทางพุ่นไกลๆพุ่นนะเพิ่น คลองชลประทานฝั่งขวาครับนะครับฝั่งขวา นะครับ เนี่ยนะครับ เพิ่นเปิดไอ้คลองระบายน้ำ นะครับให้พี่น้องเฮา นะครับให้พี่น้องเฮาที่ทำการเกษตรนะครับ ทำการเกษตร นะครับอยู่ในเขตนี่แหละพี่น้องของชลประทาน ฝั่งซ้ายมือนะครับก็ไหลไปตำบล ที่เฮาอยู่นี่คือตำบลโนนทองนะครับ แล้วก็ไป ตำบลกุดเลาะนะครับ นะครับตำบล อ่าตำบลบ้าน บ้านยางครับพี่น้องแล้วก็ตำบล ไกลแน่ไปพูดนะตำบลบ้านเป้าครับพี่น้องครับนะครับของชลประทาน ฝั่งซ้ายปกติที่มี พี่น้องเฮามายกยอได้พี่น้องเนี่ยแต่ว่าปีนี้นี่ คือบ่ค่อย เห็นบันไดพี่น้องเห็นยออยู่นี่ นะครับทั้งพุ่นก็กินข้าวอยู่พี่น้องนะนะครับกินข้าวอยู่ เนี่ยนะครับ ปกติเคยมาถ่ายคลิปแต่ก่อนเนี่ยหม้องนี้แหละพี่น้องนะครับที่เพิ่นยกยอ ได้ปลาลดหลายๆเขื่อนโนนเขวาพี่น้องครับนี่นะครับ เนี่ยอันนี้คือคลองชลประทานฝั่งซ้าย นะครับ ใส่พักกินข้าวพี่น้องครับนี่นะครับ นะครับพักกินข้าวโอ้พี่น้องนี่นี่น้ำน้ำครับนี่ นะครับ เขื่อนห้วยกุมนะครับ เขื่อนห้วยกุมความจุนะครับ ยี่สิบสองล้านลูกบาศก์เมตรนี่นะครับตอนนี้ความจุประมาณเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้องขนาดที่ระบายน้ำ จากเขื่อนห้วยกุมเนี่ยลงมานะครับเขื่อนโนนเขวาแล้วก็วังหันกะ นะครับอาทิตย์ที่แล้วมีฝนฟ้าคะนองพี่น้องตกแห้งเติบอยู่ นะครับ ตก ตกแห้งแห้งเติบอยู่นะครับน้ำน่าจะเพิ่มขึ้น นะครับแต่เป็นฝนฝนฟ้าคะนองพี่น้องนะครับเป็นฝนฟ้าคะนอง นะครับ ก็คาดเอาไว้ว่า นะครับหลังประมาณวันที่ยี่สิบหกไปแล้วเนี่ยฝนมันจะเริ่มหน่อยลงพี่น้องวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ครับมื้อนี้นะครับมื้อนี้ยี่สิบสี่ มื้ออื่นยี่สิบห้านะครับ ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดก็จะเป็นฝนน้อยแล้วก็อุณหภูมิ นะครับอุณหภูมิอาจจะลดลงพี่น้องกับ นะครับอุณหภูมิจะลดลงหน่อยนึงครับพี่น้องก็ก็อาจจะยังบ่ทันได้ได้หนาวหลายนะครับแต่ว่าอีสาน กับภาคเหนือนะพี่น้องนะครับอีสานตอนบนกับภาคเหนือนะครับ น่าจะได้รู้สึกถึงนะครับอากาศเย็นลงพี่น้องนะครับอากาศเย็นลงนะครับ อากาศเย็นลงนี่พี่น้องบรรยากาศ ก็จะมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเพิ่นยกยอปลาลดนะพี่น้องเอ้ยนะครับ ปีนี้ก็เลยมาประสบจังหวะพี่น้องนี่ ปกติเนี่ยยกยอหมองนี่ช่วงที่ นะครับปลาลดมันออกหลายๆนี่เต็มเบิดเลยพี่น้องนี่นะครับนี่นะครับ ผมเคยถ่ายคลิปหนึ่งเอาไว้เมื่อน่าจะสองปีที่แล้วพี่น้องนี่ นะครับอยู่คลิปแรกที่เฮ็ดช่อง YouTube นะครับ คลิปแรกที่ทำช่อง YouTube ถ่ายกับบ่ได้ตั้งใจนะครับคลิปประมาณสิบ กว่านาทีนะครับเนี่ยพอดีมาเที่ยวก็เจอเขายกยอพอดีก็เลยแล้วก็ ไปสมัครอ่านะครับ สมัครเป็น partner กับช่อง YouTube ครับพี่น้องนะครับตั้งแต่มือ นะครับคลิปแรกตั้งแต่เฮ็ดมานี่คือคลิปยกยอปลาหลดนี่แหละพี่น้องจนฮอดมื้อนี้แล้วนะนะครับสองปี ตอนนี้มีผู้ติดตามช่องหาอยู่หากินบ้านเฮา นะครับอยู่ ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบ คนนะครับสองปีพี่น้อง ช่วงเดือนกันยาปีที่แล้วนะครับเขาให้ นะครับเขาให้นะครับยืนยัน ตัวตนยืนยันที่อยู่นะครับยืนยันนะครับ สถานะ นะครับใน AdSense นะพี่น้องนะครับยืนยัน นะครับยืนยันตัวตนเพื่อที่จะขอรับรหัส นะครับรหัสที่จะส่งมาจาก YouTube สิงคโปร์ นะครับให้เฮาเป็นใน เป็น partner ที่พี่น้อง partner ผู้ผลิตนะครับคลิปลงช่องแล้วก็จะมีโฆษณานะครับแล้วก็ นะครับเขาก็จะจ่ายเงินนะครับทุกนะครับทุกไอ้หนึ่งร้อยเหรียญนะครับพี่น้องหนึ่งร้อยเหรียญเขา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 จะจ่ายเงิน นะครับ ผู้ดีเฮ็ดแล้วมันก็บ่ได้พี่น้องนะครับก็คิดว่าต้องขอรหัสใหม่ สุดท้ายแล้วก็เพิ่งมาเฮ็ดได้ใช้เวลาถิ่มไปเป็นเกือบปีพี่น้องนะครับ มันจะมีข้อความด้านล่างของ นะครับที่เฮา ที่เฮาขอรหัสแล้วบ่ได้ก็คือการ นะครับการขอรหัสบ่ได้พี่น้องก็ให้ยืนยันตัวตนโดยใช้เอกสารนะพี่น้องผมก็เลย นะครับส่งเอกสารไปให้เขาใหม่นะครับ ปรากฏว่าเนี่ยพี่น้องตอนนี้คือนะครับ อ่าโฆษณากลับมาลงช่องแล้วพี่น้องแต่ก่อนนี่มันบ่มีโฆษณานะครับเขาระงับระงับโฆษณาอยู่ในช่องเขาจนกว่าเราจะยืนยันตัวตน ให้เรียบร้อยนะครับพี่น้องที่เฮ็ดช่อง YouTube นะครับอยากเฮ็ดนะครับก็ลองศึกษาเบิ่งบ่ยากพี่น้องนะครับมีขั้นตอน การเฮ็ดนะครับ โอ้พี่น้องไอ้น้ำไหลออกมานี่ มีไผหว่านแหเลยพี่น้องอันนี้นะครับเดี๋ยวเพิ่นพากินข้าวอยู่ครับนี่ นะครับตอนนี้ก็คือช่อง หาอยู่หากินบ้านเฮานะครับ นะครับ มีผู้ติดตามอยู่ที่นะครับ ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบ คนนะครับ ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบ คนนะครับ ตั้งแต่เฮ็ดมาตอนนี้มี มียอดวิวอยู่ประมาณรวมเบิด สุคลิปนะพี่น้องนะครับหนึ่งล้านหกแสน วิวนะครับพี่น้องนะครับก็ บ่ได้ตั้งใจ นะครับ มากมายเดี๋ยวพี่น้องคือต้องการถ่ายไอ้คลิป นะครับความเป็นอยู่ของพี่น้องเฮาวิถีชีวิตนะครับ นะครับของพี่น้องเฮาอยู่ในเขตนี่แหละพี่น้องอำเภอ เกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิเนี่ยนะครับ แล้วก็ เผย เผยแพร่นะครับ ประเพณีวัฒนธรรมนะพี่น้องของนะครับพี่น้อง บ้านเฮานะครับพี่น้องให้ คนข้างนอกได้มีโอกาสได้เห็นแน่นะพี่น้องนะครับนี่นะครับ นะครับแล้วก็สื่อสารนะพี่น้องเช่นงานประเพณีต่างๆนี่แหละพี่น้องคัน คันพอถ่ายได้ก็สิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง นะครับเนี่ยพี่น้อง นี่คลองระบายน้ำฝั่งซ้ายเนี่ย นี่น่าจะเป็นเนี่ยครับพี่น้องเฮามา หาปูหาปลาแหละพี่น้องครับนี่นะครับเดี๋ยว พักกินข้าวเที่ยงแล้วนะครับเนี่ยอาจจะลงลุยกันต่อบ่นี่ อันนี้เป็น จุดเช็คอินนะพี่น้องครับนี่ผู้ใดมาเที่ยว อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิกันนะครับลองลองมาชมบรรยากาศของเขื่อน โนนเขวาเบิ่งพี่น้องนะเพิ่นเพิ่งซ่อม นะครับ นะครับซ่อมไอ้ฝายน้ำล้นนะพี่น้องครับนี่นะครับซ่อมฝายน้ำล้น นะครับปีนี้น้ำบ่ล้นฝายเลยพี่น้องน้ำหน่อยปีนี้นะครับปกติคันน้ำมากๆนี่มันมันจะล้น ล้นนะอ่าฝายน้ำล้นลงมาพี่น้องนะครับ นะครับเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวปีหกแปดพี่น้อง เดี๋ยวนะครับหกแปดถ้าเกิดน้ำมันล้นเราจะมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับนี่ นี่คือจุดเอ่อจุดเช็คอินของเขื่อน โนนเขวาพี่น้องครับนี่ดูพรมชมคิง นะครับแอดนะครับอ่างน้ำพรมนะพี่น้องซื้อ นะครับซื้อยังเป็นทางการก็คือ นะครับอ่างเก็บน้ำน้ำพรมครับพี่น้องครับนี่ อ่างเก็บน้ำน้ำพรม นะครับ นะครับ ที่มาเบิ้งนี่แหละพี่น้องจุดเฝ้าระวังและสร้างการรับรู้สถานการณ์น้ำให้กับภาคประชาชนนะครับเนี่ย นะครับ อ่างเก็บน้ำ น้ำพรม โครงการส่งน้ำและ บำรุงรักษาพรมเชิญสำนัก สำนักงานชลประทานที่หกนะครับกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยพี่น้องเห็นไหมครับเนี่ย นะครับถ้าเกิดเป็นธงเขียวเนี่ยปกติพี่น้องถ้าเกิดธงเหลืองนี่ เฝ้าระวังธงธงแดง นะครับสถานน้ำสถานการณ์น้ำวิกฤตนะครับเนี่ย พี่น้องก็นี่แหละนะครับ ที่มาเขื่อนโนนเขวากับมานะครับมาชมบรรยากาศ เราจะเดินไปดูบริเวณฝายน้ำล้นครับพี่น้องครับนี่ ฝายน้ำล้น นะครับ เนี่ยเลี้ยวไปไกลๆก็เห็นพี่น้องเฮานี่ใส่ ใส่หมวงอยู่พี่น้องเอ้ยนี่นะครับ พุ่นไกลๆนี่น่าจะเป็นล่องแพพี่น้องครับนี่นะ ล่องแพนะครับ พี่น้องที่อยากมานะครับ มาล่องแพกับมาได้พี่น้องครับนี่นะครับมีบริการติดต่อ มันจะมีส่วนที่อยู่ล่องแพของที่เป็น นะครับ อบต.โนนทองอ่ะพี่น้องส่วนหนึ่งแล้วก็ส่วนที่อยู่ในพื้นที่ของ นะครับนี่พื้นที่ของ กรมชลประทานที่พี่น้องนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ นะครับ แต่ช่วงหลังนี่เขาจะไปใช้บริการของ นะครับแพของ อบต.โนนทองแหละพี่น้องนะครับเลยจากจุดนะครับเขื่อนโนนเขวาไปหน่อยนึงนะครับเนี่ย นี่ปรากฏว่าน้ำ เนี่ยพี่น้องมาครั้งที่แล้วนี่น้ำยัง นะครับยังน้ำยังไม่ได้ห่อนหนีได้พี่น้องนี่นะครับ เนี่ยนะครับน้ำยังบ่ทัน บริเวณ นะครับ น้ำล้นพี่น้องอยู่ข้างล่าง มาแล้วนะครับอันนี้ เนี่ยนะครับ ปรากฏว่าน้ำขึ้นมาหลายพี่น้องขึ้น มาเกือบ นะครับเวียนล้นนะครับ นี่ที่เขาที่เพิ่นซ่อมนะครับซ่อมฝายน้ำล้นพี่น้องครับนี่ นะครับซ่อมบำรุงฝายน้ำล้นนะครับ อ่างเก็บน้ำน้ำพรมหรือเขื่อนโนนเขวา ประตูลำประตูไอ้ เปิดลงลำน้ำพรมเพิ่นบ่ได้เปิดได้พี่น้องปิดนะครับ เข้าใจว่าจากนี้ต่อไปน่าน่าน่าจะเป็นช่วง เก็บรักษาน้ำ ไว้ใช้ในฤดูแล้งนะพี่น้องนะครับ ถ้าเกิดให้ผมเดานี่นะครับผมคาดเอาไว้ว่าบ่น่าได้เฮ็ดนาปังหรอกพี่น้อง นะครับบ่น่าได้เฮ็ด เฮ็ดเฮ็ดนาปังนะครับสำหรับพี่น้องอยู่ในเขต อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินะครับกับ พี่น้องเขตอำเภอภูเขียวนะพี่น้อง เพราะว่า นะครับคาดการณ์เลยสิครับพี่น้องนะครับแต่ว่ากถาฟัง ราชการเพิ่นที่ประกาศดอกพี่น้องนะครับเดือนธันวาคมนี่เพิ่นน่าสินะครับบอกพี่น้องเฮาให้รับทราบแล้วนะครับหรือไผที่เสี่ยง อ่าสิเสี่ยงเฮ็ดกันนี่ก็ ก็แล้วแต่พี่น้องได้พี่น้องนะครับเนี่ยนะครับเดี๋ยวให้มันชัวร์ๆก็ถ้าฟัง ราชการเพิ่นเว้าก่อนพี่น้องว่าเพิ่นสิให้เฮ็ดหรือบ่ให้เฮ็ดนะครับให้เพิ่นแจ้งเป็นทางการนะครับ คันได้เฮ็ดน่ะจั่งค่อยเฮ็ดพี่น้องคันเพิ่นบอกว่าบ่ให้เฮ็ดนี่ นะครับไผบ่มีหม้องหลุมน้ำบ่มี นะครับน้ำสำรองนี่ก็ บ่น่าเสี่ยงพี่น้องการปลูกข้าวเนี่ยมัน ใช้น้ำหลายนะพี่น้องนะครับ ใช้น้ำหลายนะครับเดี๋ยวลงทุนก็สูงพี่น้องนะครับ ค่ารถปั่นก็ไร่ละแปดร้อยละพี่น้องนะครับรถปั่น นะครับไร่ละแปดร้อยนะครับปุ๋ยพี่น้องเฮ็ดนาปังนี่มันใส่ปุ๋ยหลายนะครับใส่ปุ๋ยบ่ถึง นะครับก็บ่ได้ก็บ่ได้ข้าวอีกพี่น้องนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ถ้าเบิ่งราชการเพิ่น อ่าเว้าก่อนพี่น้องเพิ่นแจ้งก่อนให้เฮ็ดหรือบ่เฮ็ดครับเนี่ยนะครับ โอ้พี่น้องเอ้ยเพิ่นต้องแจ้งว่ามีโปรแกรมล่องแพพี่น้องเนี่ยของ นะครับอบต โนนทองมาดูในงานไหนเนาะพี่น้องมาล่องแพ นะครับ น่าจะล่องขึ้นไปพุ่นละพี่น้องนะครับขึ้นไปตามลำลำน้ำพรมไปบ้านแก้งตัดไซพี่น้องนะครับ หรือบริเวณคันแพใหญ่กับล่องแถวนี้แหละพี่น้องนะครับ ล่องขึ้นไปด้านบนน้อยนึงนะครับ นะครับบรรยากาศดีพี่น้องครับนี่นะครับ สถานการณ์น้ำนะพี่น้องนะครับเขื่อนโนนขวาวเนี่ยพี่น้องเนี่ยอ่ะเบิ่งเอาครับนี่นี่ น้ำเต็มเขื่อนอยู่พี่น้องผมใช้คำว่าน้ำเต็มเขื่อนอยู่ครับนี่เพราะว่าปกติแล้วนี่ น้ำมันจะบ่ขึ้นมาฮอดนี่เด้พี่น้องนี่นี่แสดงว่านี่ น้ำน้ำเต็มอ่างเก็บน้ำน้ำพรม นะครับความจุ สามจุดแปด ล้านลูกบาศก์เมตรขึ้นไปเป็นเขื่อน ห้วยกุ่มนะครับความเอ่อนะครับขนาดความจุยี่สิบสองล้าน ลูกบาศก์เมตรตอนนี้ก็น้ำก็เต็มแล้วพี่น้องตอนนี้นะครับประมาณยี่สิบล้านนะครับเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปก็เป็นเขื่อนจุฬาภรณ์นะครับ มีน้ำอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสิบสองล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็น นะครับหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้องนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์พาพี่น้องมาเที่ยวเขื่อนโนนขอกครับพี่น้องนี่นะครับ นะครับ